เทศบาลนครเชียงรายขอเชิญทุกท่านร่วมรณรงค์สกัดกั้นการระบาดของโควิด -19 โดยเบื้องต้นทุกคนสามารถป้องกันตัวเองและคนรอบข้างได้ดังนี้เลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอจามน้ำมูกไหลเหนื่อยหอบเจ็บคอควรล้างมือให้สม่ำเสมอด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างน้อย 20 วินาทีงดจับตาจมูกปากขณะที่ไม่ได้ล้างมือเลี่ยงการใกล้ชิดสัมผัสสัตว์ต่างๆโดยที่ไม่มีการป้องกันทานอาหารสุกสะอาดไม่ทานอาหารที่ทำมาจากสัตว์หายากควรดูแลสุขภาพออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอหลังจากกลับจากต่างประเทศภายใน 14 วันหากมีอาการป่วยควรรีบไปพบแพทย์โดยเร็วและแจ้งรายละเอียดว่าเราเคยไปต่างประเทศมาแม้ว่าประเทศนั้นจะไม่มีการติดเชื้อก็ตาม เทศบาลนครเชียงรายห่วงใยใส่ใจประชาชนเพราะทุกคนคือคนสำคัญ